สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวียดนามกันนะครับณตอนนี้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้กลับมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทยอยลงคลิปมาละกันเนาะ ตัวก็ยังไม่ได้ full อะไรมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังแบบกากๆอยู่นะครับเวล2อยู่นะครับ ยศแมวนะครับ โอเคเราก็อาจจะเจาะเขาไม่ค่อยเข้านะฮะ เจาะไม่เข้าเลย ต้องรอของ full สักนิดนึงบอกเลยว่าเจาะทีเดียวนี่แตกหนึ่งแตกหนึ่งเลย เฮ้ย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  รู้จักเปล่าธนูเก่าอ่ะรู้จักเปล่า <laughs> แตกไปดิ มา ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมกะจะไปเล่นเกมใหม่นะ เดี๋ยวรอได้ที่สรุปเดี๋ยวยังไงบอกนะแต่อวตารผมไม่ทิ้งแน่นอนครับเล่นจนเซิร์ฟปิดเหมือนเดิม แตกไปดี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 สวยพี่สวย ก็มาดิครับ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 เว้ย เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหของผมไม่ full อ่ะต้องรอก่อน เกมนี้ก็ของก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่สำคัญนะ ไอ้ที่ lag ไม่ lag เพราะอะไรนะ lag เพราะ bio แม่งพิษกันเติมเลยฝั่งนั้นโอ้โห จดเมลน่ารักน่ารักนะครับผมก็ชอบเลยสุ่มมาเจออย่างนี้นะครับ ของมันสูสีเท่ากันด้วยแหละเรื่องอุ้ยเกือบโดนอัดหน้า ทำไมมันแม่นขนาดอย่างนั้น อันนี้รู้สึกว่าเราแบก เอามันนึกว่าเล่นป้อมไหมเนี่ยตอนแรก ชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้วเอ้ยถังเจ็ดถังเจ็ด แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง มันมาปะวะ คอย support เพื่อนนะครับ ไปไหนไปไหนไปไหน สวยพี่สวยเอาถังหาย เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแม่งมีกันแบบหมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้อุ้ยไม่เข้า ขอบายขอบายไม่เข้า นี่บอกเลยว่าจะได้เกิดแล้วก็คือวันนี้แหละ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเหมือนหล่อละไอเวน โอ้โหโอ้โหยอม <laughs> พิษแม่งโคตรแรง เวล12ทำไมมันยศหมีวะเอ้ยยศแมววะ เวล12มันต้องยศอื่นไม่ใช่หรอวะหรือมันบั๊กหรือยังไงวะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมไม่รู้นะกลับมาเล่นครั้งนี้นี่แบบเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ อุ้ยแม่มึงเอ้ย ขอถังวันนิดนึง ธนูเก่ารู้จักเปล่าธนูเก่าอ่ะ ถึงไม่แม่นแต่ก็เข้าทุกดอก จัดไปดิเฮ้ยพิมพ์อะไรกันมาวะ ถ้าอ่านภาษาเวียดนามออกนะแจ่มมากเลยอ่ะ AunJoyc ผมต้องไปฝึกอ่านก่อนนะครับ บ้าบอกระมังบ้าบอบ้าบอบ้าบอกระมังบ้าบอบ้าบอกระมังบ้าบอ โอ้ยบุกไปอย่างนั้นก็แตกไปดิ ของมันต้องมีอ่ะจริง เกมพวกนี้ของไม่มีแม่ง อยู่ที่เดิมจริงผมบอกเลย เลยมัน7 นาทีกว่าแล้วนะเนี่ย ทำไมเอ้าล่วงที่ฟันในมังกร คูณ2ด้วย ขั้น2นะครับ แต่ละตัวแม่งของฟูทั้งนั้นเลย ผมนี่ก็ของแบบม่วงกระโปกหมานะครับแต่ก็อย่าไปดูถูกนะก็แรงเหมือนกันนะฆ่าคนได้เหมือนกัน โอ้ย เอาดิวะย้ำดิวะย้ำดิวะรออะไรล่ะครับรออะไรเลยครับรออะไรครับ โอ้ธนูใครมันมาวะเนี่ย ธนูฝั่งมันนี่วะ ไปไปไปจะเหนื่อยทำไมวะเนี่ย โอ้ผมโคตรเกลียดไบโออะไอ้เหี้ย สู้ไบโอไม่ไหวว่ะทุกคน แหลกอะ เซิร์ฟกระตุกอะ <laughs> เซิร์ฟตุกอะ สู้ไม่ไหวฮะ เดี๋ยว เชื่อไหมถ้าผมไปเอานะผมก็แตกเหมือนเดิมผมเลยไม่เอาหีบไง เสียสละให้คนอื่นไปเอาให้นะ โอ้โหแหลกอะแหลกอะแหลกอะ ทีมคงน่าจะบอกว่ามึงไม่เอาหีบกันวะฮะ โอ้ยเฮีย เริ่มร้อนแล้วสัตว์อ่ะ พัดลมไม่มีครับร้อนนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ไอ้โทษทีโทษทีจะกดเพิ่มมีไว้ไปฝึกไปดีดเฉย แหมเมาส์มันพังอ่ะผมบอกเลย แลกกับการเมาส์พังก็ไม่คุ้มอ่ะ ผมเคยกดเล่นไบโอเมาส์พังก็มาก็เคยมาแล้วนะฮะ อ้าวแตกหนึ่งแตกหนึ่งเมื่อกี้นี้มีแหลกๆนิดนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แพ้ โอ้จบเลยจบชีวิตจบแล้วจบแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ก็มาซอฟๆแค่นี้ก่อนละกันนะแพ้ไม่เป็นไรนะมาตาแรกแพ้เลยโอ้โหชนะตาหนึ่งก็ไม่ได้ โอเค เปิดได้การ์ดห่วยๆเหมือนเดิมไม่เป็นไรนะ เนี่ยเปรี้ยว21 23 11 15ทำไมมันแมววะ เดี๋ยวเอาของมาด้วยเดี๋ยวมันปรับอะไรมาใหม่วะ อ้าวคะแนนไม่ขึ้นอ๋อแพ้ ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะ <laughs> เวลกระดับเวล2แล้วไม่มีคะแนนเลยเนี่ยอับอายมากเลยรู้ที่ไหนอายถึงนั่นเลยนะฮะ เอ้าของหมดเวลาแล้วเหรอโอ้แยกส่วนทิ้งไว้ฮะ ไม่สามารถแยกได้อีก อย่าแยกมั่วอย่าแยกมั่ว ทำไมแยกไม่ได้วะ เอ้า แยกได้เฉยแล้วทำไมนะมันแยกไม่ได้วะ เดี๋ยวหมดระยะเวลามันก็ใช้งานไม่ได้แล้วแยกไปเถอะ มันไม่จำเป็นอะไรมากมายนะครับ แยกได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ย โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะฮะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมก็ทยอยมาอัพเรื่อยๆนะของอวตารแล้วก็เกมอื่นปะปนด้วยนะครับโอเคครับคำพูดอะไรไม่สุภาพมาที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน